สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องโบนัสนะ น้องโบนัสจะมาสอนตัดต่อในแอปนี้กัน เอ้ยไม่ได้สอนตัดต่อดิสอนตัดต่อไปแล้ว สอนใส่เอฟเฟกต์สอนใส่เอฟเฟกต์นะสอนใส่เอฟเฟกต์ในแอปนี้นะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็คือคลิปที่เราทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน เราจะมากดตรงนี้กัน ตรงนี้วงใหญ่ๆตรงนี้เนาะ เดี๋ยว อ่าไปดูกันเลยกดเข้าไป เลือกอัตราส่วนหน้าจอ อัตราส่วนหน้าจอก็พวกนี้นะ แต่เราจะมาเลือกเป็น อันนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย เลือกภาพกันเถอะ เราจะเอาภาพคู่ของ นี่ นี่ แค่นี้พอนะ แล้วก็เลือกระยะเวลาเราก็ใส่ระยะเวลาไปเงี้ยแหละ ขี้เกียจ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีขอบเหลืองๆใช่ไหม ขอบเหลืองๆโผล่ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยขอบเหลืองๆ ให้เรา กดไปที่ คลิปกราฟิกนะ กดเข้าไป มันจะมีเอกราฟิก ก็กดอันนี้ค่ะ เราไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ เรากดอันนี้นะ ใส่เอฟเฟกต์นี้กัน ถ้าใครยังไม่ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กด รับเพิ่มเติมค่ะ กดรับเพิ่มเติมตรงนี้นะ เดี๋ยวจะไปสอนดาวน์โหลด รับเพิ่มเติม มันก็จะมีแบบนี้นะ เราก็กดไปตรง อันนี้นะ ไปดูกัน มันจะมีหรือเปล่าอ่ะ มันจะอยู่ใน อันนี้นะ อยู่ในนี้ ให้กดตรงนี้นะ มันมีตรงนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะ ก็ให้กดเข้าไป แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีติดตั้ง อันนี้ติดตั้งแล้วนะ โอเคไหม กดกลางกระบาดเราก่อน เราจะมาใส่เอฟเฟกต์นี้ก็ให้เลือกนะ โอ้ น่ารักเนาะ เสร็จแล้ว ไม่ใส่ขอบมืด เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์นี้กันค่ะ เหมือนเดิม อ่า คลิปก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ น่ารักไหม อ่า เราจะมาหาใส่เพลงกัน คราวที่แล้วเราไม่ได้สอนดาวน์โหลดเพลงเนาะ เราดาวน์โหลดมาเลย ไปที่ร้านค้าก่อน เอ้ย เดี๋ยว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  เราต้องมาบอกก่อน บอกว่าเข้าร้านค้าตรงไหน กดเข้ามาในเพลงมันจะแบบ มีร้านค้าตรงนี้นะ กดเข้าไปที่ร้านค้าค่ะ ไปหาเพลงฟังเพลงก่อน อืมดาวน์โหลดอันนี้ก็ได้ อ่ะ อ่ะทุกคน ถ้ากดดาวน์โหลดให้กดข้างหลังนี้นะ กดดาวน์โหลด มันอาจจะมีโฆษณานิดหน่อยนะ โอ้ย โฆษณาไอ้นี่ เดี๋ยว ขออนุญาต stop ค่ะทุกคน พอนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ้าว มันจะติดตั้งแล้ว นะ เราก็จะไปดูกันเลย อ้าว มันอยู่ไหนอ่ะ อ้าว อ่า มันอยู่นี่ อ้าว ใส่เพลงสั้นเกิน เอ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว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  ถ้าใครจะใส่เพลงต้องกดตรงนี้นะ เพลงเนี่ยเพลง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 ข้างบนสุดเลย โอเคไหม เราก็จะมาเลือกเพลงกัน อันนี้เพลงที่เราโดดไว้นะ เอามาแล้ว ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดตรงนี้ ข้างบนสุดโน้นเลย ไม่ต้องสอนก็ได้มั้ง อันนี้วิธีเอาลง YouTube นะ ไม่ต้องถาม แล้วก็กด Export Project
ชอบกูเพราะอะไร
โฆษณาอีกแล้วอ่ะ ขอจะต้องอะไรทุกคนมันกำลัง Export Project มันจะเป็นสีแดงเป็นตามเส้นแบบนี้ Export Project เสร็จแล้ว ก็จะได้วิดีโอก็กดแชร์ค่ะ มันจะมีเออ ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง เอ่ออันมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ว้า อันมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ โอเคไหม บ๊ายบายนะทุกคน อ่ะเดี๋ยว ถ้าแอปนี้เราจะมาสอนทีหลังนะ ขี้เกียจสอนอะ แค่แอปเดียวตายแล้ว นะ แค่สอนแอปเดียวก็จะตายแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน